นาย เดอะคอมเมเดี้ยน ถูกจับตาขึ้นแท่นแทนหม่ำ จ๊กมก ขึ้นแท่นเป็นตลกหนุ่มสุดฮอตแห่งยุคสำหรับนาย เดอะคอมเมเดี้ยน หรือนายมงคลสะอาดบุญญพัฒน์ที่ตอนนี้ถูกวางตัวให้มาเสียบช่วงตลกในตำนานละครสามช่าชิงร้อยชิงล้านแทนตลกดังรุ่นพี่หม่ำ จ๊กมกกลายเป็นเหตุคิวงานชนกันวุ่นทำให้ไม่มีเวลาไปอัดรายการก่อนบ่ายคลายเครียดของตลกผู้ปลุกปั้นอย่างอาเป็ดเชิญยิ้มจนเกิดดราม่าเกาเหลาชามโตงานนี้เจ้าตัวขอออกมาเคลียร์เรื่องร้อนๆผ่านทางรายการเห็นว่ามีประเด็นดราม่ากับอาเป็ดเชิญยิ้มรักกันดีปกติครับแต่อาจจะมีน้อยใจบ้างเรื่องของการทำงานผมก็มีไปกราบขอโทษอาแล้วผมทำงานถ่ายรายการคนทำงานจะรู้อยู่แล้ววันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็จะมีถ่ายรายการพอผมเข้ามาอยู่ตรงนี้เวลาที่จะไปถ่ายรายการให้อามันอาจจะชนกันไปบ้างไม่ไปบ้างอาเขาเลยรู้สึกว่าไม่ไปให้กันเลยแต่ผมก็มีโอกาสเข้าไปกราบอาเป็ดและอธิบายให้ฟังแล้วได้เข้าไปเคลียร์แล้วอาเป็ดว่ายังไงบ้างอาบอกว่าสู้ต่อไปมีโอกาสได้เดินหน้าแล้วก็สู้ต่อไปวันนี้ไม่มีคนคอยพยุงหรือว่าเป็นปีกให้เราบินเราจะต้องบินเองแล้วต้องบินให้ได้คิดจะบินเองต้องบินให้สุดอย่าถอยหลังอาจจะคอยดูความสำเร็จอยู่ห่างๆขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ .info ขอบคุณค่ะ